สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าค่ะ มื้อนี้ยายน้องก็พาเข้ามาในสวนค่ะ มาเที่ยวสวนชมสวนนะคะ นี่คือสวน ข้างในสวน สวนของอ้ายคือเก่าล่ะค่ะ สวนหม่องเก่า หม่องเก่าเนี่ยค่ะ ค่ะ และนี่คือมาหลังสวนค่ะ เพื่อนๆจ้า ต้นหมากไม้หมากไหลเยอะแยะนะคะนี่สวนค่ะ ก็มีหมากไม้ มีหมากลำไยค่ะ ก็มีลำไยนะคะ มีสวนลำไย สวนบักไฟ สวนบักกอ นี่คือด้านหลัง ด้านหลังของโฮมสเตย์ค่ะ โฮมสเตย์ค่ะ พาเพื่อนๆย่างมาเบิ่งนะคะ เพื่อนจ๋า กะอากาศร่มรื่นค่ะ อากาศร่มรื่น แต่ว่าความแห้งความแล้งติค่ะ เพื่อนๆ ความแห้งความแล้งของมันค่ะ นี่คือหลังสวนค่ะ หลังสวนค่ะ เพื่อนๆจ๋า หลังสวนค่ะ ภายในสวนนะคะ ค่ะ ย่างชมเล่น เล่นนำสวนนำหยัง พาเบิ่งสวนนะคะ พาหัวเบิ่งสวนซะก่อนเนาะ เพื่อนๆเนาะ หัวสวนเฮามันเป็นจั่งใดค่ะ โอ้ย ต้นกล้วยเฮาก็ตายเบิด แล้ง แล้ง ความแล้งของหัวของสวนเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆจ๋า ความแล้งค่ะ แล้งคักแล้งแน่ค่ะ ย่างมาเล่นมาเบิ่งนะคะ เพื่อนๆจ๋า โอ้โห บักกอต้นนั้นแม่ต้นน้อยๆหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งหน่วยเพิ่นดูล่ะ ค่ะ ก็เริ่มปลูกค่ะ ฝนตกฝนลงก็สิดีไปเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูบักกอต้นน้อยๆ แล้วเบิ่งหน่วยเพิ่นดูน่ะ เออ พาเพื่อนย่างมาเบิ่ง <laughs> มาเที่ยวสวนนะคะ เพื่อนๆจ๋า มาเที่ยวสวนนะคะ โอ้ย บักกอต้นน้อยๆหนึ่งเพิ่น แล้วหน่วยเพิ่นน่ะ เบิ่งดู เอ้ย มากระดอกกระเดี่ย เบิ่งหน่วยบักกอดู ต้นน้อยๆ เบิ่งหน่วย หน่วยบักใหญ่ โอบาดโอพยะ โอบาดโอบาย ค่ะ อันนั้นคือการเที่ยวสวนกับเที่ยวสวน ชมสวนนะคะ เพื่อนๆจ๋า ค่ะ ยายน้องพามาชมสวน ชมสวน สวนหยังอะที่มาเบิ่งสวน มีก็มีทุกอย่างแหละค่ะ มีสวนกล้วย สวน ค่ะ <laughs> ว้าย อันนี้ก็อิหยังลงนี่ อิหยังลงเนาะนี่ <laughs> ต้นหยังกะ ต้นหยังกะ เพื่อนๆจ๋า บ่บอก บ่บอกค่ะ บ่บอกค่ะว่าต้นอิหยัง บ่บอก โอ้ย มันมีบ่งลงบ่งกินมัน ต้นหยังนี่บ่บอกเลยค่ะ บ่บอกจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ต้นอิหยัง ใบอิหยัง บ่บอกนะคะ เบิ่งเอาค่ะเพื่อนๆจ๋า เบิ่งเอาว่าต้นอิหยังค่ะ บ่บอก บ่บอก ต้นหยังน้อ ว่าได บ่บอกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ความแห้งความแล้งของเพิ่น โอ้ย เบิ่งดู บักไฟตะลิโตนสาดแท้ ตะลิโตนสาดบักไฟแท้ บื้ย มันสิเป็นหยังจั่งเป็นจั่งซี้ เบิ่งดู แล้งหลายแม่มึงหมากไฟ โอ้ มันบ่ตรง มันบ่ตรง มันแล้งหลายพี่น้องจ๋า เบิ่งดู <laughs> มันบ่ตรง ตะลิโตนแท้ เบิ่งดู บักไฟบ่ตรง บักไฟบ่ตรง โอ้ ไปเบิ่งต้นนั้นดู เป็นไง มันสิตรงบ่ พาเพื่อนๆ มาเบิ่งนะคะ ต้นบักไฟ ต้นทุเรียนค่ะ เบิ่งป่ากล้วยข่อยดู แล้งคักแล้งแน่ เพื่อนๆ จ๋า ความแล้ง ไปเบิ่งบักไฟต้นนั้นเด้อ ไปเบิ่งบักไฟต้นนั้น มันตรงให้บ่ อื้อ แล้งหลายอะ บ้านเมืองข่อยเอ้ย เบิ่งต้นบักไฟดู นี่หน่วย <laughs> หน่วยบักไฟ หน่วยบักไฟมันบ่ตรง ไป สมมันดกๆ นะ มันสิขนหนีเบิดเลยนี่ มันบ่ตรง เอาเบิ่งหน่วยมันดู หน่วยบักไฟ มันสุกแล้ว มันสุกแล้วล่ะ เบิ่งดู เบิ่งหน่วยบักไฟดู เดี๋ยวเบิ่งดู หมด บ่ทันสุกดีปานใด มันสุก ยังออกเปรี้ยวๆ อยู่ เปรี้ยว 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 เอาไปกินส้ม กินส้มได้อยู่ เปรี้ยว มันบ่ทันสุก มันบ่ทันสุก มันเปรี้ยวอยู่ เปรี้ยว ป๊าด ต้นบักไฟบ่แม่นน้อยๆ ต้น คันเป็นหน่วยจั่งซี้มันเฮ็ดจั่งใดเอาเนี่ย มันบ่ตรง มันบ่ใหญ่ หน่วยบ่ใหญ่ มันแล้งหลาย บ้านเมืองข่อยเอ้ย มันแล้งคักหลาย ต้นบักไฟค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ต้นบักไฟนะคะ เบิ่งดู เบิ่งหมากเพิ่นดู คันแม่นหมากมันตรง มันสมบูรณ์นะคะ ถ้าหมากเพิ่นสมบูรณ์ หมากเพิ่นสมบูรณ์ หมากเพิ่นตรง มันก็สิเป็นหยังจั่งซี้ โอ้ย ต้นอื่นเป็นจั่งใดน้อนี่เนาะ ต้นนี้ก็ยังว่าไค ไคอยู่ หมากมันดก หน่วยน้อยๆ มันเป็นจั่งใด มันตรงให้บ่ บ่ตรงเนี่ย หน่วยจั่งซี้บ่ตรง เนี่ย นะ มี นี่นวลมีเท่านี้ มีเม็ดเดียว มีเม็ดเดียว เม็ดเดียว เปรี้ยว เพิ่นบ่ทันสุกดี เพิ่นเปรี้ยว ย่างไปเบิ่งต้นอื่น ต้นอื่นสิเป็นจั่งใดค่ะ เบิ่งดูต้นทุเรียนยอด นี่เบิด ตาย ตาย นี่คือสวนค่ะ สวนในสวนนะค่ะ อันนี้ก็คือของพี่ชายค่ะ พี่ชายเพิ่นก็รับมอบหมายจากพ่อค่ะ โอ้ย ต้นนี้หังบ่มีหน่วยเลย หน่วยมีอยู่หังบ่ดก หน่วยบ่ดกต้นเนี่ย หน่วยบ่ดก ต้นบักไฟ ค่ะ ป่าบักไฟ บ่ดกค่ะ บ่ดก เข้ามาทางในนี่บ่ดก ค่ะ เพื่อนๆ จ้า พุ้นล่ะ หน่วยบ่ใหญ่ บ่มีหน่วยใหญ่เลยว่ะ บักไฟอะ เนาะ หน่วยบ่ใหญ่ แล้วก็บ่ดก ต้นบ่ดก พาเพื่อนๆ ย่างชมนะคะ ชมสวน ต้นนี้เป็นจั่งใด อันนี้สวนป่าบักไฟค่ะ ป่าบักไฟ สวนมะไฟ โอ้ย นี่ก็บ่ถึงกับว่าดก เพื่อนๆ จ้า หน่วยเพิ่น ต้นนี้ก็คือทรงหน่วยสีสิคืออยู่เทิงๆ สูงๆ แต่ว่าข้างล่างบ่เป็นตาเอา ข้างล่างบ่สวย หน่วยบ่นั่น หน่วยบ่ตรง บ่ดก หน่วยบ่ดก ค่ะ ไปชมป่าชมสวนนะคะ สวนอีหลี ค่ะ โอ้ เสียงฟ้าฮ้อง สาธุ ตกแน่แม่ นี่ก็บ่ดกค่ะ บ่ดก เพื่อนๆ จ๋า ต้นแต่ละต้นบ่ดก บ่ดก ต้นบักไฟ แล้วบ่สม บ่สมต้น โอ้ ปีกายนี่ ขนหนีบ่เบิดเด้อนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ปีกายเนี่ย ค่ะ สวนบักไฟสวนเนี่ย ขนหนีบ่เบิด มันหลาย มันดก แต่ละต้นมันบ่แม่นได้น้อยๆ เด้เนี่ย แต่ละต้น แต่ละต้นเนี่ย ต้นนี้ก็ดกแน่ แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ ก็มันบ่ใหญ่เลยปีนี้บ่ใหญ่ ต้นนี้ไคอยู่เนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆ จ๋า ต้นนี้ก็ได้ ไคคือ ไคอยู่ค่ะ ต้นบักไฟต้นนี้ค่ะ จ้ะ แต่ว่าก็บ่ถึงกับดกคือปีกายนี่ ปีกายนี่มันสิอาบนำง่ามันนี่ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ จ๋า ปีกายมันจะผลดีกว่านี้อีกอยู่ ร่วง ไฟต้นนี้หวาน ต้นนี้หวาน ไฟต้นนี้หวาน แต่มื้อนี้บ่มีเวลาเก็บ บ่ได้เอาแนวมาใส่ แล้วมื้อหลัง เอาแนวมาใส่ต้นนี้ ต้นนี้พอได้ พอกินได้ ต้นนี้หวานแน่อยู่ พอกินได้กับต้นเนี่ย คือบักไฟนะคะ ไฟต้นนี้ ค่ะ ก็ย่างเที่ยวค่ะ ย่างเที่ยวนำสวนนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ย่างเที่ยว มาเบิ่งป่าบักไฟ พาพี่น้อง พาเพื่อนๆ เฮามาย่างเบิ่งป่าบักไฟ หลายหลายต้นอยู่ค่ะ หลายต้น ปู๊นอยู่ทางพุ้นมีแต่ต้นบักไฟเลยค่ะ แต่ว่าหมากเพิ่นบ่ค่อยดกปานใด ต้นบักไฟค่ะ ต้นบักไฟเบิดนั่นล่ะ เป็นสวนมะไฟ สวนมะไฟ แต่ต้นนี้พอกินอยู่ แต่ต้นนี้เป็นไงบุ หวานบ่เนี่ย โอ้ย เป็นตาเปรี้ยวแท้ มัน โอ้ย มันบ่ตรง มันบ่ตรง เขียวอยู่ บ่ทันสุกต้น ตาเปรี้ยว บ่เปรี้ยว บ่เปรี้ยวปานใด บ่เปรี้ยวปานใดอยู่ เพื่อนจ๋า ค่ะ ใบไม้ ใบไม้เพิ่นก็บ่ทิ้งนะค่ะ เอาใบไม้มันเก็บเข้ามาเป็นปุ๋ยเลย ใส่เป็นปุ๋ยได้ เฮ็ดเป็นปุ๋ย กวาด กวาด กวาดเข้ามาไว้กับต้นของเพิ่น เวลาฝนตกฝนลงมา มันก็จะทับถมเน่ากันลงนี่ค่ะ เป็นปุ๋ยกันลงนี่เลยค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ออกมาที่โล่งจักหน้อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ บ่เป็นตาสะออนคือปีกายนี่ ปีกายนี่มันดกคัก แต่ละต้น แต่ละต้นนี่ เอาออกนี่บ่เบิดแล้ว ย้อยยำยางอยู่เนี่ย นี่แต่ต้นบักไฟนะคะ ต้นบักไฟย้อยอยู่ คับต้นอยู่แต่ละต้น ดกคัก ดกคักค่ะเพื่อนๆ จ้า ต้นไม้สักค่ะ ต้นสักก็เริ่มใหญ่ ทรงสิใหญ่นะคะ ค่ะเพื่อนๆ จ้า พู้นออกไปพู้นกะทางโรงเรียน นั่นโรงเรียนนะคะ โรงเรียน โรงเรียนบ้านจ้ะ <laughs> ก็ระบบน้ำระบบหยังก็อยู่กันแถวนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ จ้า มากันจ้ะ แบบน่าเที่ยวค่ะ สวน สวนอีหลี นี่ค่ะคือสวนมะไฟค่ะ สวนมะไฟ ต้นหวาย ต้นหวายก็เก็บไว้ ก็เหลือหวาย หวายก็เอาไว้ เป็นธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติของหวายมันเกิดเองค่ะ เกิดแล้วก็เอาไว้เลย เก็บไว้เลย หวายค่ะ ปล่อยมันขึ้น ปล่อยมันขึ้นไปนำต้นไม้จั่งซี้ หาจะได้ใช้ประโยชน์ปานใดเนาะค่ะเนาะ หวาย มาเบิ่งต้นบักไฟต้นนี้บัดนี้ เบิ่งบักไฟต้นนี้นะคะเพื่อนๆ จ้า ดกคัก โอ้ย นี่อีกต้นหนึ่งอะ ความดกของเพิ่นน่ะ ดกคักนะคะ นี่เพิ่นน่ะ บักไฟค่ะ บักไฟ เนี่ยเขาเอิ้นมะไฟ มะไฟนะคะ ความดกของเพิ่น คันเพิ่นหน่วยใหญ่มันสิเป็นหยังจั่งซี้ แต่เพิ่นบ่ใหญ่ เพิ่นแล้งค่ะ มันแล้ง มันแล้ง ยังบ่ทันสุกดีค่ะ ยังบ่ทันสุกดี ยายน้องก็บ่อยากเก็บหลาย เพราะมันบ่สุก เก็บไปก็กินบ่แซ่บ บ่แซ่บ บ่เรื่องแพง เพิ่นบ่แพงค่ะ บ่มีแพง ขอกันกิน มีแต่ขอกันกิน ผู้ใดอยากได้ก็คือมาเอา มาเก็บไปกินมาเลย พี่น้อง ญาติๆ พี่น้องค่ะ บ่ขายค่ะ หลายๆ ต้นนี่เพิ่นก็บ่ขายเด้อ้าย แล้วแต่ผู้ญาติพี่น้องมาจั่งซี้ก็เก็บไป เก็บไป ผู้ใดเอาไปก็เอาไป ไปต้อนไปฝากพี่ฝากน้องค่ะ ฝากพี่ฝากน้องไปนะคะ เพื่อนๆ จ้า ไป เอาย่างออกไปทางพุ้น ย่างออกไป อ้อมไปเรื่อยๆ นะคะ อ้อมไปเรื่อยๆ แล้วก็แต่งกิ่ง ตัดกิ่ง แต่งกิ่งไปจั่งซี้ล่ะค่ะ กิ่งใดมันทรงเป็นตานั่นค่ะ พุ้นต้นพุ้นก็บ่ดกค่ะ แต่ก็มีอยู่ต้นอยู่ค่ะ บ่ดกค่ะ บ่ดกค่ะ พาเพื่อนๆ ย่างมาเบิ่งนะคะ แต่บักไฟต้นนี้ก็ทรง บักไฟต้นนี้สุกนี่ สุกแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยวมื้อหลังยายน้องสิมาเอาบักไฟไป นี่ต้นนี้สุก แต่ว่ามันหังบ่ มันบ่หลายค่ะ มันบ่หลาย มันบ่หลาย มันบ่ดก อุ้ย มีมดแดง มีมดแดง นี่ไง งิ้ว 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 <laughs> งิ้ว งิ้วหนาม งิ้วหนาม โอ้ย มดแดง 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 มีมดแดงตัวเนี่ย มีมดแดง มีมดแดง ให้เพื่อนๆ เบิ่งต้นงิ้วนะคะ ต้นงิ้ว มันยังให้เฮาเห็นอยู่ ก็อ้ายเพิ่นก็เก็บไว้นะ เก็บไว้ ไว้ถ้าเบิ่ง นี่คือต้นงิ้ว งิ้วหนาม งิ้วหนาม งิ้วในตำนาน งิ้วในตำนาน อยู่หม้อนรก เพิ่นว่า <laughs> อยู่หม้อนรกต้นงิ้ว เพิ่นเอิ้นงิ้ว งิ้วหนาม งิ้วหนามหม้อนรก <laughs> มันหนามขึ้นไปพุ้นน่ะ จ้ะ เพื่อนๆ จ้า ขึ้นน่ะ ถ้าขึ้นไปสูงเพิ่นผัดหนามบ่ใหญ่เนาะ มันหนามบ่ใหญ่อยู่นี่ล่ะ ตรงนี้ล่ะหนาม ครับ เอิ้นงิ้วหนามนะคะ เพื่อนๆ จ้า <laughs> งิ้วหนามในตำนานหม้อนรก <laughs> ในตำนานงิ้วหนามนะคะ เพื่อนๆ จำได้บ่คะ เคยเห็นบ่ จำได้บ่ เคยเห็นบ่ต้นงิ้ว งิ้ว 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 งิ้วหนาม งิ้วหนาม เพื่อนๆ จ้า งิ้วหนาม <laughs> แล้วต้นเพิ่นน่ะ สูงค่ะ สูง สูงนะคะ <laughs> งิ้วหนามค่ะ ยายน้องก็ มื้อนี้ก็มีโอกาสพาเพื่อนๆ เฮาย่างมาเล่น มาเล่นในสวนเนี่ยค่ะ พามาเบิ่งนะคะ อันนั้นก็ต้นเงาะค่ะ ต้นเงาะกำลังเป็นดอกเงาะ บ่ได้ย่างไปเบิ่งใกล้ ย่างออกมาแล้วก็ได้ เงาะค่ะ เงาะ ย่างไปจักหน่อย อันนี้เงาะเนี่ยดกค่ะ คันเพิ่นได้เป็นดอก กำลังเป็นดอกค่ะ เงาะ อันนี้เงาะค่ะ เงาะ มีสองต้น เงาะมีสอง มีสาม มีสามต้นเงาะ บ่แม่น มีเงาะสองต้น พอได้กินค่ะ อันนี้หวาย อันนี้เอามาปลูกเสริมนะคะเนี่ย หวาย หวายนี่ปลูกอยู่ อันนี้หวาย หวายปลูกหวายเสริมค่ะ ค่ะ ยายน้องเฮ็ดให้วินหัวบ่คะ ถือกล้องเป็นตาวินหัวบ่เพื่อนๆ จ๋า ก็ขอโทษขออภัยนะคะเด้อ คันวินหัวก็ได้ ค่ะ วิงเวียนค่ะ หวายนะคะ หวาย ต้นบักไฟ มันบ่ดกคือเก่า โอ้ ซุปีเนี่ยออกบ่เบิดเด้เนี่ย เพื่อนๆ จ๋า ออกบ่เบิดเลย แต่ว่าหวายมื้อนี้เพิ่นเอามาปลูก เอามาปลูกเสริม ปลูกแทน แต่ว่าต้นนั้นน่ะเป็นหวายธรรมชาติ เพิ่นจ่งไว้ค่ะ ก็มีโพน โพนก็ยังคือเก่าแล้วค่ะ โพนตั้งแต่สมัยใดเลยค่ะ เก็บไว้บ่พังบ่หยัง นั่นคือโพน โพน เอา เพิ่นเอิ้นโพนอยู่ตั๊วเนาะ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นโพน แล้วบักไฟ หน่วยบ่ตรงกับหน่วยบ่ตรง หน่วยบ่ใหญ่ บักไฟมื้อนี้หน่วยบ่ใหญ่ ค่ะ ยายน้องก็เริ่มพาย่าง ย่างออก ย่างออกมาจากสวนนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ย่างออกมาจากสวนนะคะ ค่ะ พาเพื่อนๆ เฮาย่าง ย่างเล่นย่างเที่ยวในสวนค่ะ มีโอกาสก็คือได้ย่างในสวนจักมื้อนะคะ ย่างในสวนนะคะ เพื่อนๆ จ๋า เฮาย่างในสวนเล่นไปค่ะ อันนี้ก็คือสวน โอ้ย ใบตองนี่จั่งใดน้อนี่เนาะ ตะลีตนแท้น้อกล้วยนี่เนาะ ตะลีตนกล้วย แล้งหลายก็ได้ เพื่อนๆ จ๋า ความแล้งเนาะ ความแล้งของกล้วย ค่ะ ยายน้องก็พาพี่พาน้องเฮาย่างมาถึงตรงนี้ ก็คือต้นนี้คือต้นลำไยค่ะ ต้นลำไยนะคะ ลำไยกำลังพุ่มใหญ่ พุ่มใหญ่ค่ะ ลำไยค่ะ ยายน้องก็สิพาพี่พาน้องเฮาลงไลฟ์พอเพียงส่ำนี้นะคะ ยายน้องก็ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ค่ะ ที่มาเบิ่งมาเที่ยวสวน เที่ยวฮั้วเที่ยวสวนนำยายน้องนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังแรงใจแก่ยายน้องค่ะ ยายน้องขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ จ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ